บ้านฉันอยู่ใกล้แม่น้ำ มีห้วยกองคาสายเย็นไหลผ่าน
สวัสดีค่ะ วันนี้สโมสรโรตารี่นกยูงพะเยาได้มายืนอยู่ที่บนบนลำน้ำของแม่น้ำร่องช้างเลยนะคะ คือร่องช้างมหานทีค่ะ เนี่ยค่ะก็วันนี้เรามาดูกันว่า ส่วนนี้เนี่ยเป็นส่วนของส่วนใกล้ๆปลายน้ำแล้วนะคะ ใกล้ๆปลายน้ำของแม่น้ำร่องช้างแล้วค่ะ แม่น้ำร่องช้างมาจากเทือกเขาผีปันน้ำค่ะ เดี๋ยวเราไปหาคำตอบกันว่าเทือกเขาผีปันน้ำทำไมต้องชื่อว่าเทือกเขาผีปันน้ำนะคะ ตอนนี้ดิฉันพาท่านมาอยู่ที่นี่เลยค่ะเนี่ยค่ะ กลางลำน้ำเลย กลางลำน้ำร่องช้างค่ะ ก็แม่น้ำนี้เป็นแม่น้ำสายสำคัญ สำคัญ มากๆกับจังหวัดพะเยาเราค่ะ ก็ที่ดอกคำใต้ตรงนี้ดิฉันอยู่ที่ตำบลดอนสีดอนสีชุมอำเภอดอกคำใต้นะคะ เดี๋ยวเราไปดูกันค่ะว่าลำน้ำร่องช้างเป็นยังไงนะคะ นี่คือธรรมชาติของจังหวัดพะเยาที่ยังคงสวยงามแล้วก็มีต้นกำเนิดของแม่น้ำแม่น้ำร่องช้างเนี้ยจะไปจุดจบจากตรงนี้ไปอีกประมาณ สิบกิโลก็จะจบที่ลำน้ำอิงค่ะ แล้วก็ลำน้ำอิงนี้ก็จะไหลไปสู่แม่น้ำโขงที่อำเภอเชียงของค่ะ เนี่ยค่ะนี่คือน้ำที่ยังยังใสสะอาดเขียวสวยมากค่ะเนี่ยค่ะก็คืออ่าแม่น้ำร่องช้างนะคะ นี่ต้นกำเนิดมาจากภูเขาผีปันน้ำเดี๋ยวเราไปตามกันค่ะว่าภูเขาผีปันน้ำเป็นเช่นไรค่ะ เดี๋ยวเจอกันค่ะ